แม่ <laughs> พูดอะ ผมกำลังก็เป็นหมูเอื้อเอื้อเอื้อ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปหาแม่เขาแล้วบัดนี้โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ๊ะเอาแล้วบัดนี้โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ซีสำหรับอ้อยหวานๆนะคะ จากบ้านสาวอุ้มนะคะ ตอนนี้เคอรี่มาส่งอ้อยป้าดโบเจ้าคืองามแท้
ผู้ใหญ่ใจดีพี่อันนะครับขอให้แม่อัน
โอ้ขอบคุณแม่อันค่ะ โอ้ยจะกินบักเขียบเตะ
ทำไมที่แข็งแรงครับก็คุ้มครองครับ
<coughs>
กิจการการงานการเงินก็ขอให้เจริญนะครับขอบคุณครับ
ไปแล้วไปแล้วมื้อเช้าบ่มาคัดตัวดารานี่เขามื้อเช้าเขามานี่ตัว เออหนุ่มเสกกับพี่ขวัญนี่เดียว มาเล่นอยู่นี่แล้วนี่
หัวใจหัว เอ้ยเป็นไงมีสิครับผมมีแก้มสั่น
แซมสันจังไดขวัญเมืองพี่หนุ่มกับขวัญเมืองหนุ่มเสกกับขวัญเมืองเขามาคัดแบบ คัดหานักแสดงแหม
ไปทางทางแหละก็เลยเก็บไปถึงนี่ครับกันยับประมาณ
เพิ่นว่า เขาว่าเขาอยากได้แม่ตายแต่ว่าแม่ตายท้องขึ้นรถบ่ได้เขาว่า <laughs> ผลสุดท้ายสาวปีได้เป็นดารา <coughs> บ่ไปเนาะ <coughs> บ่บ่ไป
โอ้ย
บ่ได้เงืดเนาะลืมลืมลืมข้าวกำลังตะคั่นอยู่กำลังตะคั่น
อ่ามีตังค์เยอะใช่ไหมกำลังขั้นอยู่
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหโอ้ยสวย
เอ้ยเอ้ยเขาหายไปใส่ละเออเออไปใส่ละอุ้ยเอ้ยเขาหายละเออ
แค่นี้มือนี้หาวคักแท้
หานั่นบ่พอเลยหาเขียวบ่พอเลยเขียวหาย
เลยไปหาอยู่สวน
มันหักเครื่องแหมมันบ่ได้ออกเป็นเล่มแหมมันแตกสาวเกอรี่โบแดง
มาแล้วว่าแต่ให้โตไปเรียนลัดป่าลัดทางมาเลย
<laughs> ได้แล้วขอบคุณแม่อั๋นขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สั่งอ้อยมาให้จักกลับกับแม่ยังเกาะ
ผู้ใหญ่ใจดีแม่อันแม่อันแม่สมแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีไม่เอ่ยนามขอบคุณทุกท่านนะครับที่รักและเมตตาครอบครัวสาวปีนะครับขอให้ทุกท่านเจริญเจริญนะครับผมมีสุขภาพและพลานามัยที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองกิจการการงานการเงินอันใดก็ขอให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับสาธุขอบคุณครับ
นะ ขอบคุณค่ะ เพิ่มพลังแล้ว เออเดี๋ยวกินอ้อยหวานๆมันนี่ สิไปเลาะใส่ละบัดนี้เฮา เดี๋ยวกินอ้อยแล้ว เพิ่มพลังก่อนออกเดินทางค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว น้องมุกมณีวันนี้มาตัวเดียวเลยนะคะพุ่น <laughs> จับลอยมาอีกแล้วปี ตัวประกันเข้ามาอีกแล้ว พุ่น ตัวประกันเน่าเออเออ เออเออแตกก็ เออ เออ ไม่ได้ย่านนะครับ เนาะ มุกมณี คนสวย ใส่ปีโตไปใส่มือนี่คือบ่เห็นมา ฮะ คือบ่พาปีสัตว์ดำมานำง้อเขาว่า มาผู้เดียวค่ะ เต <laughs> องครักษ์มาต้อนรับ จอบร้อยจอบร้อยมาแต่ตอนใดบุนี่พี่น้องเอ้ย หันหน้าพอพอดี แง่แง่ มาพี่มาพี่มาพี่เร็ว นี่เร็ว กาแฟ โอ้ใจกล้ามากเลยกล้ามาตัวเดียวนะ พูดอะ ไม่ได้ย่านยังทั้งสิ้น องครักษ์รอบขังรอบเอวเลย ก็ได้กาแฟทักทาย กาแฟถามว่ามาคือมาผู้เดียวว่าสันทุกเตือคือจะเห็นมาสอง วัววัว เฮ้ยเฮ้ย กว่า ประกันออกมา ประกันออกมาเร็วๆ เขากำลังเสียบเลยพุ่น อือ อันนี้ก็จักอีหยังอุ้มลุมอิมลิมเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ลักกี้ห้องอยากออกมาน้ำมู ลักกี้บ่ได้ออกมาน้ำมู นี่ก็เอ้ยเยอะอันยะเต็มอันเยอะอันยะอยู่อันนี้ก็กินหญ้าเป็นคือกันได้นี่ น้อยๆหมู่นี้ก็ได้ หนูจอบร้อยค่ะหนูจอบร้อยค่ะ <laughs> วันก่อนก็มานะแต่ว่าพอเสือมันไล่ไปก่อน <laughs> พอเสือว่าจอบมาอย่างเฮียนเปิ้นว่าสัน <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เออเอ้ย เอ้ย เอ้ย กาแฟเอ้ยมาเร็วแฟเออเออเออหางเขาหางเขาปัดบู๊ยองครักษ์ไหมองครักษ์มาต้อนรับไหม <laughs> พูดอะองครักษ์ก็เป็นหมูเออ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 เขาบ่ได้ย่านเด้อสิซ้ำกันล่ะนี่องครักษ์สิซ้ำละไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วโซดามันพี่เลยโซดาบ่ต้องไปส่งเด้อไปแล้วไปแล้วไปก่อนว่าสันองครักษ์เฮียนนี่หลายแท้เฮ้ยเอาเอาเอาจะเป็นจังใดเอาองครักษ์บอกเดี๋ยวตามไปส่งว่าสันหนูตั้งกลับบ้านบ่เดี๋ยวจะไปส่งอืมอืมมึงมึงไปลุ่มมา กาแฟเอ้ยมันมีคนกล้าเข้าไก่ไปแล้วค่ะไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่เพิ่นไปใส่บุญนี่คือบ่เห็นมานำคือมาตัวเดียวบุอุ้ยคือออกได้พ่อใหญ่เสมปล่อยติไปแล้วไปแล้วลักกี้นำหน้าไปแล้วคุณลักกี้บอกว่ามาปีมาปีบ้านอยู่ทั้งพี่ว่าสันไปแล้วค่ะอาดลาดแล้วพุ่นองครักษ์กับหูเฮียนเขาเด้พุ่นไปแล้วเฮ้ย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 หาวหาวดองดองดองไปแล้วพุ่น <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วองครักษ์เอ้ยมาเร็วกลับบ้านเฮาบัดนี้มาเร็วไปแล้วค่ะไปแล้วอะไรแม่ตายลูกแฝดเจ้ามาอีกแล้วลูกมาอีกแล้วแต่มามาตัวเดียว <laughs> จุ๊บ อืมอ่ะ อืมอ่ะ อืม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ แม่แม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ ใจสวยกัน จ้ากันเร็วจ้ากัน ใจสวย เสียง ใส่เสียง ใจสวย จ้าก่อนเสียงบนสูงขึ้นมั้งสูงขึ้นสูงสูงสูงเบิ้งให้เบิ้งปากเบิ้งใส่ใส่ ใส่แขวหักนั่นอ่าเบิ้ง สูงขึ้นดีๆ ใส่แขวหักเห็นแตะขี้กระตอด <laughs> เฮ้ย ไม่ต้องมาจุบแม่ดอก